ใส่ซื่อๆ ใส่บาตรแล้วก็ลงมานี่แล้วก็มานี่มาให้มาหุ่นลงทั้งหุ่น ยาย ยายลีเราเมียแห้งเราแล้ว ใส่บาตรกับบ่มีประโยชน์ ให้พรหมดแห้งแหละเนาะ
ว้าย
น้ำก็หยาด
ก็ถือว่าแล้วแล้ว เมียกับคนเมีย มาพี่มาเลี้ยงเอาหนึ่งถวายเบิดทุกอย่างแหละน้องน้ำ
อ๋อ
เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
ใช่น้องงามๆเด้อ
เออทายทายไอ้ล่ะทาย
จะเริ่มต้นจากท่าน นายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่เด้อท่านได้ผู้ดูแล จากมุ่งในกระดาษแต่ว่า
จะตักบาตรค่ะตักบาตรเทโวค่ะ ตรงนี้จะตักบาตรเทโวก่อนนะคะ
เอามาเลยแม่ป่วยกระดาษใส่นี่
ค่ะ คนเยอะเลย
เริ่มจากกำนันนี่มายกนี่เนาะเจ้าที่ไม่ใส่
จั่งใดก็เฮ็ดโลด
ว่าจะถามอยู่
ถามเฮ็ดหยัง
เอาเนี่ย
ยานั่นละไอสุ
ฟังดีๆนะคุณแม่ จะถูกปัจจัยย่ำท่านเลยนะ
ได้แล้ว
มันบ่มีเงินไปซื้อบ่ยังวะ
กับข้าวแม่ต่างท่านยกเองเลยแต่บุคลากรนักเรียน ช่วงทางว่างช่วงทางช่วงทางที่หลังที่ทางเลยที่ทางเลย
แล้วแม่ก็นั่งถ่ายรูปตัวบัดนี้
หันมาหันมา
เอายางเป็นแม่บาทเลยแม่ยาง
หันมา
จะถูกปัจจัยจะแม่บาทจะถูกปัจจัยจะแม่บาทเด้อ
อ๋อ
พอแล้วค่ะ
ท่านเจ้าหน้าที่
ไปหาใส่บาตร
จะถูกปัจจัยใส่บาทเลย แต่จะมาลงอะไรแล้ว
ทางใดไปทางใดไปมุมใดเฮา
ไปเลยเลย อี ป้าไม่เกี่ยวจะพึ่งไม่หลายเลย
เขาสุกเดสิใส่ใส่บัดนี้ไปนำบ่
จะไม่จะเล่า นะ จะพึ่งไม่หลายเลยแม่ ว้าว ไปเลยแม่ ไปเลยแม่
ยายวัน
เป็นไง
เจ้าอันนี้เนี่ยนะ
บ่เปล่าดอกแต่ว่าผมตัวนะ เจ้าหน้าที่สามคนเนี่ยทั้งกี่วะ ถูกประเด็นแต่ละย่ามเลย
ให้เอาไปที่นี่ จะให้กระเป๋าข่อย
พอคนได้นั่งขา
จะให้ลูก
ก็ยกออกไว้
ย้ายเป็นผู้ใส่บาตร
โอมไปเขาให้น้ำแน่นี่
จะไปนั่งใส่มามานั่งข้างยายวันเห็นไหม
ไปนั่งใส่ก็นั่ง
นั่งลูกสิให้ลูกเนี่ย นั่งใส่ พี่มาพี่ยาย
เอางั้นลนงั้นไปลน
มาพี่
นี่
ใส่
ใส่
นั่ง
ย่าม เออ เป็นยางเลย
เอากระหา
เนี่ยครับมีคนมากลับไป้
โอ คือไปไกลแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ไว้กับจิ้มด้วยสักหน่อยเนาะเอาไง
ไล่สดเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยว
ไล่สดเด้อพี่น้องยิ้มแน่
แล้วก็ไว้
เออโอเคคนสวย
ยิ้มให้เพิ่นแน่
วันนี้ มีคนเรียกมานี่
ได้ทายเอากันน่ะ
มากับตักก่อนเลย มีพอเรียกมานี่จะ
โอเค
มองเห็นหรือเปล่าคะเห็น
มาต้องกลับก่อนนะ
ฮะ
หุงไหม
เห็นค่ะ
ตัวจะใส่นะ
แยกจังปาง
เนาะ
จะปางบอก
ใส่ได้
ใส่อะไรเขียวนั่งใส่เลยอ่ะ
กระมังมาด้วยเลย เป็นยังแน่
จะไล่คลิปยาวให้บักยาวจังหน่อยนะ
เป็นยังนี่
เพราะว่า
ไปบอกไปเดี๋ยวไรเดียว
มันจะได้พร้อมแล้ว
เออเนี่ยกะลูก
มันย่างดอกแต่เรื่องเยอะหลังมาเลย
ลูกขอมันจะบ่ยาก
เนาะ
เออลูกขอจะบ่ยาก
โทษได้ไง
มันไม่อยากฝาก
โอ้
แล้วมีแต่รอยยิ้มเนาะเนี่ย มันเอาแต่รอยยิ้ม
ไง
ใส่บาทกับตังเก่าตังใหม่
เนาะนี่ว่าไงเนี่ยก็
ไปทางก็สิตอบว่าบ่มีตัวบัดนี้ เดี๋ยวจะไปรอ
แรกของเจ้านะ
เศร้าเลยเบียบัน
ได้เงินเช้าในบ้านยายทองเห็นเงินเช้าไปเลยเด้
คอยเอาให้เดี๋ยวก่อนกัน ให้ไล่หมดแล้ว
เด็กจักบาท
แลกเงินเศร้าแบ่ง50หมายความว่าจังได๋ ก็สิได้น่ะ
อ้าว มันจะได้ใส่3 บาท ครบบาทเนาะ
เอ้าเขาก็สิได้ไป50ให้เจ้ารถมัน
ดีเลยอ้า60ก็ได้นี่เอามันเหรียญ
เออ สิขาดต้องเพิ่นนึง มันจะขาดต้องว่างเพิ่นเป็นร้อยแล้วนะ อย่าเอาไปเบิดไหมล่ะ
โอ้ย